การกลับมาของเกมโซนิกเจ้าเม่นสายฟ้าในแบบฉบับ 3D คืนฟอร์มในครั้งนี้ด้วยโฉมใหม่ ผสมผสานระหว่างเกมแนวแพลตฟอร์มตะลุยด่าน เข้ากับความแอคชั่นผจญภัย ที่ฉากหลังกว้างใหญ่ราวกับโลก Open World ซึ่งเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2022 ที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ได้เล่นเกมนี้ในช่วงต้นไปกว่า 3 ชั่วโมงนิด ๆ และจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าตัวเกมเป็นยังไงบ้างในเล่นปุ๊บเล่าปั๊บ Sonic Frontiers และเช่นเคยนะครับ คอนเทนต์เล่นปุ๊บเล่าปั๊บ จะไม่ใช่การรีวิวเกมฉบับสมบูรณ์ เป็นเพียงการเล่าประสบการณ์การเล่นในช่วงแรกของทีมงาน Game On ว่ารู้สึกยังไงบ้างสำหรับเกม Sonic Frontiers ทางทีมผู้พัฒนาอย่าง Sonic Team ต้องการที่จะนำเสนอโลกและเกมการเล่นในรูปแบบใหม่ๆ เพื่อเป็นต้นแบบของการพัฒนาแนวทางเกม Sonic ต่อไปหลังจากนี้ โดยได้ลองผสมผสานความสามารถของ Sonic ใส่รวมกับองค์ประกอบของความเป็นเกมแอคชั่นผจญภัยในโลก Open World ให้ผู้เล่นได้โลดโผนมีอิสระมากขึ้น โดยหลังจากที่ผมได้ลองเล่นไป 3 ชั่วโมง เพราะว่าตอนนี้โลกของ Sonic Frontier ที่ผมเล่น จะแบ่งพื้นที่ออกเป็น 2 โซนหลักๆ ยังไม่แน่ใจว่าจะมีมากกว่านี้ไหมนะครับ พื้นที่แรกคือพื้นที่โลกเปิดขนาดใหญ่ ซึ่งจะมี monster puzzle และแพลตฟอร์มสำหรับให้โซนิกวิ่งเล่นอยู่ทั่วพื้นที่ การแก้ puzzle และปราบ monster จะเป็นปัจจัยหลักในพื้นที่โลกเปิดนี้ puzzle ต่างๆ จะเป็นเสมือนจุดชี้ทาง คอยบอกว่าเราต้องไปทางไหนต่อ ซึ่ง puzzle ก็มีหลายรูปแบบ แต่ละแบบเมื่อไขปริศนาได้ก็จะให้ไอเทม แต้มอัพ skill เปิดแผนที่ หรือไอเทมจำเป็นอื่นๆ นอกจาก puzzle แล้วก็ยังมีเหล่าสิ่งมีชีวิตตัวน้อยน่ารักโคโค่ให้เราได้ตามหา และนำไปส่งมอบให้กับ NPC ที่กำหนดเพื่ออัปเกรดค่าพลังต่างๆ นอกจากการอัปเกรดค่าพลังแล้ว ผู้เล่นสามารถอัปเกรด skill เพื่อปลดล็อกความสามารถใหม่ๆตามแบบฉบับเกมแอคชั่นได้ด้วย ส่วนการปราบ monster ก็สำคัญไม่แพ้กัน จะมีทั้ง monster กิกกี้ตามทาง mini boss และบอสตามฉาก ซึ่งการปราบ monster เหล่านี้บางตัวจะ drop ไอเทมสำคัญสำหรับการปลดล็อกหอคอย ซึ่งหอคอยจะเปรียบเสมือน dungeon หรือที่ในเนื้อเรื่องจะเรียกว่ามิติ cyberspace ซึ่งเป็นพื้นที่ประเภทที่ 2 ที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้นี่แหละ โดย cyberspace จะเป็นฉากการเล่นแบบตะลุยด่านที่แฟนเกมโซนิกคุ้นเคยดี เราก็จะได้ควบคุมตัวละครโซนิกวิ่งเก็บวงแหวนและไอเทมสำคัญ พร้อมไปถึงเส้นชัยให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยฉากแบบ cyberspace ที่อยู่ภายในหอคอยนั้น มีกระจายอยู่ทั่วทั้งโลก Open World ของ Sonic Frontier เลย มาคุยเรื่องความรู้สึกหลังลองเล่นกันบ้างดีกว่า ผมเล่น Sonic Frontiers บนเวอร์ชัน PC ผ่าน Steam เริ่มที่การนำเสนอในแง่ของงานภาพ ผมรู้สึกว่ากราฟิกที่เป็น cutscene ค่อนข้างจะดูตกยุคไปสักหน่อย ส่วนกราฟิกภายในเกม ทั้งในโลก Open World และในมิติ Cyber Space ดูสวยงาม แต่ในโลก Open World จะมีจังหวะที่แสงเงาแปลกๆบ้างในหลาย ๆ ช่วง รวมถึงวัตถุในฉากโหลดไม่ทันเยอะมาก จริง ๆ ผมคิดว่าไม่ใช่ว่าโหลดไม่ทันหรอก แต่เหมือนตัวเกมตั้งใจซ่อนเอาไว้ เพื่อไม่ให้กินสเปคมากเกินไป ข้อดีของมันก็คือทำให้ตัวเกมลื่นไหลมากๆ 60 FPS นิ่งๆ ตลอดเวลาที่ผมเล่นเลย ไม่มี drop ไม่มีกระตุกสักนิด แต่การไม่โหลดวัตถุบางส่วนตามฉากก็ส่งผลในการเล่นอยู่พอสมควร ส่วนฉากในมิติ cyberspace บอกเลยว่าสวยงามอลังการมากๆ รู้สึกตื่นเต้นทุกทีที่ได้เข้าไปวิ่งในมิติ cyberspace แต่ละด่านมีสีสันที่สะดุดตาและจัดวางองค์ประกอบตามฉากค่อนข้างดีเลย โดยรวมก็ถือว่าสนุกดี แต่เพลงประกอบในฉากแบบ Open World ชวนง่วงไปนิดนึงนะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้ตัวเกมจะมีคอนเทนต์ประเภทอื่นๆอีกบ้างหรือเปล่า ไว้จะมารีวิวให้ฟังหลังจากเล่นจบนะครับ นี่ก็ถือเป็นประสบการณ์การเล่น Sonic Frontiers ในช่วง 3 ชั่วโมงแรกของผม ที่นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน เพื่อพอจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังสนใจเกมนี้อยู่ได้บ้าง หากผู้ชมท่านใดมีโอกาสได้เล่น Sonic Frontiers ไปแล้ว คิดเห็นยังไงกันบ้าง เกมสนุกหรือเปล่า คอมเมนต์บอกเล่ากันใต้คลิปได้นะครับ และฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่ง เพื่อรอติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเรา Game's On กันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ